ซิ่งแข่งได้ที่หนึ่งทุกสนาม
น้องมัน
ใช่ครับพี่
มีใจรักอะครับได้ไหม
น้องมันเบื่อการแข่งแล้วมันคุยกับผมอยู่เรื่องการแข่งอะ
จะเป็น
ไอเวทอะ
แข่งรถ
รถตุ๊กตุ๊ก
อย่าบะอย่าบะเก่งสุดจริง
อย่าบังครับพี่
พยาบาทตัวตึง
The stunts in this movie.
อุ้ย โอเคไอ้เหี้ย เอ้า กูเลยอะไรอ่ะ เอาพ่อมึงอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดแม่ กูลืมดูจุดไอ้สัตว์ โอเค GG ไม่กูเลยได้ไงวะจุดกูไม่ได้เลยนะตะกี้ที่กูขับอ๋อไอ้เหี้ยกูโดนชนบาโอ้โห ไอ้สัตว์ ห่วย กูคิดว่าทำดีอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัตว์กำลังแซงเรื่อยๆเลย เย็ดแม่ โอเค ทำไมรถผมแรงจังวะ แซงหมดอ่ะ กูไม่เข้า กูอายเขา อายเขา เชี่ย จะอาย เลยจุด ผมลองเช็คดิ ก็ลองเช็คโอเค
โอ้ลุงเป็นไรอีกเนี่ย
ตกน้ำ
โอ้โห
กูลืมไปว่ามันกด G ได้
โอ้
ไม่เอาจริงๆไม่ตีกูเลยจุด <laughs> แล้วกูขับไปโคตรไกลไอ้เหี้ย จะแซงอยู่แล้วอ่ะทุกคนน่ะ
ไม่
ไอ้เหี้ยแล้วลืมไปว่าจุดมันหายไปไหนวะ
เออ สวยสวย
ไม่กูโดนชนเบียดไปด้านขวาเลยที่มันเลยจุดเว้ยไอ้เหี้ยแล้วกูก็ขับไปแล้วกูก็ลืม
มันชนกันได้ไงก็ไม่รู้เนาะ
ไม่เว้ยมันมาชนอันนี้มันมาชนอันนี้เว้ยคือเสาไฟฟ้าพวกมันอะชนไปใช่ป่ะบางทีอ่ะเราไปเหยียบเสาไฟฟ้ากับก้อนไอ้ก้อนถังน้ำอ่ะ
รถติดมันชนกันไม่ได้นะ อ๋อ ใช่ใช่ ใช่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 อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละลุง
เออ ไอ้เหี้ยอย่างเหลือนอ่ะ แต่วันนาบิดนีโรอานานีเนรานีโรเนซีนีมาเนนีเนเนเนราปีโนวัปโป เจ็ดเจ็ด อยู่ไหน
ครับพี่อยู่เรเบลวนครับพี่
อืม
เรเบลวนเรเบลวน
ลุงแข่งรถกับเซิร์กยังครับสะพานโอ้ยเฮียเซิร์กมันกระจอกหมดแล้ว พิซซ่า70อะอย่างเยอะแท็กซี่มันน่าจะไกลจริงไหมเอาพวกนี้กูไปขับแท็กซี่ได้ป่าวะรถกูเนี่ยปื๊ดเดียวอะปื๊ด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 อะ กูอยู่ข้างนอกเอาไหมกู
ต่อครับพี่
เอาอยู่ข้างนอกนี่อยู่เดี๋ยวนี้
ครับพี่ ฮะ
ดีครับลุง
เนี่ย
ครับพี่
เอามา
แม่เจ้าที่มันยังรอเงินเข้าอยู่พี่นะครับ
ยังไม่ได้นี่หรอ
ใช่ใช่ยังไม่ได้พอยพี่
โอเคโอเคไว้ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
เฮ้ยหวัดดีหวัดดี
แต่เจ้าที่อยู่ไหน
ไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีครับ
เออสบายดีสบายดีเปล่า
เข้า
ทำอะไรครับลุง
อ๋อ
จะไปไอ้นี่เดี๋ยวไปทำงานแก๊ง
พี่อยู่เรเบลพี่อยู่เรเบล
เรือนจัดเลยอ่ะ
สบายดีนะ
ครับลุงสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ได้ยายัง
น่าจะกำลังทำกันอยู่ครับ
โอเคโอเค
ทำอยู่ครับลุงทำอยู่ครับ
532 โดนปรับแล้วครับลุงเบรกบูทเหลือ320
320รถกู 360ร้อยตีเท่าไหร่
ใช่ครับ
ถามตีก่อนวายตีเข้าวอร์ดิ
ประมาณ10 นาทีได้ยาครับลุง10 นาที
ไอ้ไอ้
ไอเต๋มึง test เบรกบูทรถมึงหน่อยดิว่าเท่าไหร่
ไอ้ ไอ้ ทำให้เป็นลงไอ้จิ๋วอยู่เลเวลล่ามะ
ไม่อยู่ครับพี่มาเก็บยาครับพี่ตีแล้ว
ไม่แล้วมึงอะอยู่ไหนเอารถมึงมาหน่อยดิ
จบปูนอยู่ครับลุง
อยู่ตรงไหน
ปูนเลย
บนปูนใช่ป่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขึ้นไปหาแล้วมึงเอารถกูไปใช้แป๊บนึงขอลองเบรกบูทหน่อย
อ่าฮะได้
พี่ตีเอาอะไรครับพี่
คือไอ้มันชื่ออะไรเจเซนเออไอ้เจเซนมันใจนี่ มันกูถามว่ามึงเห็นมันไหมข้างล่างอ่ะเพราะว่ากู
ไม่อยู่ครับพี่
จะลงไปเลเวลล่าง
อยู่คนละที่พี่อยู่นอกเมืองหลังเข้าเมือง
ลุงอยู่ไหนอะลุงว่าจะไปเลเวลล่าง
น่าอยู่ตึกปูนเลยตึกปูนเลยเนี่ยอยู่มึงลงมาเด็กมึงลงมาเด็ก
โอเคโอเค
ลงมาลงมา
ลงมาดิลงมาดิ ลงไว้เดี๋ยวนี้หลัง
เอารถกูไปใช้ก่อนแป๊บนึง
โอเค
จะลองเบรกบูท ของกูมัน360อ่ะมันอั้นอ่ะกูอยากรู้ว่าคันนี้เท่าไหร่
ไม่เป็นอ่ะแบบบูทำไม่เป็น
W และ S space bar พี่
<laughs> ไอตีเขาสอนมึงแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็นั่งสอนเนี่ย มันจะเป็นอาจารย์กูให้ได้เลยเนี่ย